นึกถึงสมัยเรียนเลยเนาะ บรรยากาศเดิมๆ feeling เดิมๆเลย
คุณป้าก็คนเดิมเมนูก็เมนูเดิม แต่
แต่อะไร
สมัยก่อนมันยี่สิบ สามสิบตอนนี้หกสิบบาทแล้วอีกยี่สิบปีข้างหน้าคงจะละร้อย นี่ไงป้าทำเมนูรอไว้ด้วยราคาก็ไม่ติด
มันก็ขึ้นไปตามค่าเงินของมันแหละจะคิดมากทำไม
คิดมากดิอีกยี่สิบปีเงินเก็บที่เราเก็บไว้ไม่รู้ใช้พอเกษียณหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผักกะหล่ำเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
อื ม จะคิดมากไปทำไม ก็วางแผนดิ นู่นคุยกับเขานู่น
สนใจความมั่นคงในอนาคต เริ่มเก็บออมวัยทำงาน รับเงินบำนาญรายปี กับแบบประกันซัมซุงบำนาญ แปดสิบห้าทับหกสิบ ชำระเบี้ยประกันจนถึงอายุ หกสิบ ปี เริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุครบ หกสิบ ปี จนถึง แปดสิบห้า ปี ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สามร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเลือกชำระเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้
โอ้โห
แต่ถ้ามีเงินเก็บอยู่แล้วเนี่ยขอแนะนำนี่เลยครับ แบบประกันซัมซุงบำนาญ หกสิบ เอ แปดสิบห้าทับห้า สามารถเลือกจ่าย ห้า ปี เงินบำนาญเท่าเดิม แต่ค่าเบี้ยโดยรวมถูกลงครับ ถ้าอายุ สามสิบห้า ปี อยากได้เงินบำนาญปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตั้งแต่อายุ หกสิบ ถึง แปดสิบห้า ปี รวมแล้วคุณจะได้เงินบำนาญสูงสุด สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าเลือกที่จะจ่ายระยะยาวชำระเบี้ยจนถึงอายุ หกสิบ ปี ปีละ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท รวมชำระเบี้ย ยี่สิบห้า ปี เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาท แต่ถ้าเลือกจ่ายระยะสั้นนะครับชำระเบี้ย ห้า ปี ปีละ สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ได้รับเงินบำนาญเท่าเดิม
แล้วพี่ช่วยลดหย่อนภาษีได้ไหมครับ
ได้ครับ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาทครับ การันตีค่าใช้จ่ายวัยเกษียณที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า หมดภาระเบี้ยประกันเร็ว เพื่อการใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างมั่นใจ
ซื้อ
เพราะอนาคตเป็นเรื่องที่ต้องวางแผน